สวัสดีครับ อันตรายนะครับเรื่องของงัวควายนะครับ ช่วงที่ หน้านะครับหน้าเนี่ยหน้าหนาวนะครับ เรื่องของน้ำหมอกนะครับ หนึ่งเรื่องของน้ำหมอกเนี่ยนะครับน้ำหมอกนี่มันเป็นสิ่งที่ถ้างัวควายเฮาตากฝนหรือว่าตากหมอกนะครับ สภาพร่างกายของงัวน้อยควายน้อยเองนะครับ มันบ่ทันแข็งแรงพอนะพอบ่ทันแข็งแรงพอนะครับส่งผลเฮ็ดให้ โอกาสที่นะครับ โอกาสที่เขาจะเจ็บจะป่วยจะไข้นะครับ มีหลายนะครับ ฉะนั้น ผมก็แนะนำว่าให้ พยายามอย่าให้มันตากหมอกเด้อนะครับเพราะเราเลี้ยง งัวเลี้ยงควายนะครับให้เขาตากหมอกนำแต่ตัวใหญ่มันบ่เท่าใดดอกนะครับ เพราะว่าภูมิต้านทานเขามัน แข็งแรงแล้วนะครับ แต่อันเนี้ยนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นสัตว์ตัวน้อยๆนะครับ มันก็มีโอกาสที่เขานะครับจะไข้ได้นะครับ เพราะว่าความ ภูมิต้านทานของเขามันแข็งแรงพอนะครับ ที่นี่อีกประเด็นหนึ่งนะครับ ควายน้อยหรือว่างัวน้อยโตประมาณเนี่ยนะครับ จะมีปัญหาอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของพยาธินะครับพยาธิอัดลำไส้พอถ้าพยาธิอัดลำไส้แล้วก็ อาจจะนะครับเฮ็ดให้เขาตายได้คือกันนะครับ ดังนั้นวิธีการป้องกันก็คือหนึ่งอ่ะหมั่นสังเกตขี้ของเขานะครับ ขี้แบบใดที่มีลักษณะที่เป็นพยาธินะขี้ที่มีพยาธิก็คือหนึ่งนะครับถ้าขี้ปกติเอาขี้ปกติก่อนขี้ปกติก็คือขี้เหมือนขี้คนนะครับถ้างัวน้อยควายน้อยส่ำเนี่ยนะครับ เดือนกว่าๆหรือว่าบ่ทันถึงเดือนนะครับ ขี้ปกติของเขาก็คือมันจะนะครับเป็นขี้คือขี้คนนะครับขี้แหลวๆเหลืองๆจักหน่อยหรือว่าแล้วแต่นะครับ แต่บัดทีนี้ถ้าขี้ที่มันบ่ปกติ นะครับขี้มันบ่ปกติมันก็สิเป็นลักษณะคล้ายๆกับว่าเป็นขี้คล้ายๆกับ ประมาณว่าขี้มีฟองจักหน่อย หรือว่าขี้เป็นน้ำออกมาแล้วก็ ปนจั่งซี้นะครับ มันเป็นขี้ของลักษณะของพยาธินะครับ ลักษณะของพยาธิฉะนั้นการที่งัวน้อยส่ำเนี่ยควายน้อยส่ำเนี่ยนะครับ มีพยาธิเนี่ย มันก็อาจจะได้มาจากแม่หรือว่าการจากหญ้าจากหยังมันก็เป็นเรื่องธรรมดา ฉะนั้น ถ้าเราหมั่นสังเกตเราก็สิรักษาทันนะครับ รักษาทันแล้วก็ เราก็อาจจะต้องฉีดยาถ่ายพยาธิหรือว่ากรอกยาถ่ายพยาธิก็แล้วแต่นะครับ มันก็สิบ่เจ็บบ่ป่วยไข้อย่าลืมว่านะครับพยาธินี่สามารถตายได้นะครับ ตายได้ มันสิไปอัดลำไส้ของงัวน้อยควายน้อยนะครับก็ตายได้คือกันรักษาบ่ทันนะครับ อันนี้คือผมมาแนะนำว่าวิธีการป้องกันนะครับ มันก็ต้อง เป็นการรักษาที่นะครับที่ ทันท่วงทีนะครับถ้าบ่ทันนี่เห็นบ่ครับขี้โผมันขี้โผลักษณะแบบนี้คือขี้กระตือกเลยครับ เนี่ยภายในคือตอนนี้มีขี้ตือกตอนนี้ผมให้ ถ่ายพยาธิไปนะครับให้ยาถ่ายพยาธิไปคิดว่าน่าจะมื้อบ่เกินมื้อสองมื้อนะครับ คือตอนนี้ควายน้อยตัวนี้นะครับ มีอาการเหงาซึมนะครับบ่ค่อยกินหญ้าบ่ค่อยกินนมนะครับ ก็เป็นอาการผิดปกติของ สัตว์นะครับ เอาเดี๋ยวผมไปจับควายซอยเขาเจ้าก่อนนะครับ มันต้องฉีดอีกสุดตัวหลายคอกนะ อันนี้ก็น่าเป็นห่วงอยู่ครับ อาการบ่ทันดีขึ้นปานใดนะครับควายน้อยเกือบเดือนแล้วแต่ว่า เหงาๆมา2-3มื้อเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวประมาณนี้เดี๋ยว อย่าลืมนะครับ รักษานะครับ รักษาให้มันได้ถ่ายพยาธิหมั่นสังเกตนะครับเราเลี้ยงวัวเลี้ยงควายก็หมั่นสังเกตเขานะครับ เนาะสำหรับคลิปนี้ไปฝากกันเด้อนะครับ เพียงเท่านี้สวัสดีครับ
ฉีดยานี่ย่านกันนะ
รู้จักเลยคันเขาฉีดยา
ยอมลายยอ
เจ้ามาฉีดยานี่ล่ะ
มันย้านแต่มันเคยถือกิน
นั่นไปได้แล้วพอมึง
ก็ได้กับเนี่ยบ่
ว้าย
บ่เตะดอก แต่ว่ามันเหยียบเท่านั้นล่ะ
เออ ได้แล้วบัดนี้
ดึงยากันจะปากผมมันก็ได้ ปล่อยมันกัน ปากผมมัน
นะ
มันบ่มีแฮง มันฉีดเทิงยาแก้ไข้เทิงยาคลายพยาธิ แล้วแล้วมันบ่บัดนี้
นะ
เออ โอ้ย อะ ฉีดสามตัวแค่นี้ล่ะ พยาธิตัวนั้น
<laughs>